When winter comes, I'll see you again. We'll be out till late, under the starshine. I wish that I didn't have to wait. Autumn leaves, please hurry before I start to worry and his face gets blurry. My love, I send you kisses. My heart belongs to no one but you. It won't change. My love, I send our best wishes. Snow will fall and I'll be on your arm, my love.
สวัสดีค่ะ เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กรุณากด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับ Tarottt Horo Channel ขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจและไว้วางใจในการทำงานของอาจารย์ ได้ติดต่อกับทีมงาน เพื่อจองคิวมาปรึกษาเป็นการส่วนตัว ขอขอบคุณทุกคนที่เข้าใจการทำงานของอาจารย์ ซึ่งขอบเขตการทำงานของอาจารย์มีสองรูปแบบ รูปแบบแรก ผลิตคลิปวิดีโอทำนาย สิบสอง ราศี แสดงบน Tarottt Horo Channel ด้วยการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่ในเชิงบอกเล่าเรื่องราวของปมปัญหาที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบัน และเสนอแนะแนวทางแก้ไข พร้อมมาเป็นเพื่อนคลายเหงาให้กับคุณ เมื่อคุณอยู่ในสภาวะทุกข์ใจอย่างเดียวดาย คุณจะมีอาจารย์เป็นเพื่อน คอยปลอบใจ คอยให้กำลังใจนะคะ การทำงานในรูปแบบที่สอง อาจารย์รับปรึกษาเป็นการส่วนตัว เพื่อช่วยคลี่คลายปมปัญหา บรรเทาความทุกข์ใจ ด้วยทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่ เพื่อวางแผนการแก้ไขปมปัญหา ในสภาวะคุณต้องการปรึกษาใครสักคนที่รับฟังเรื่องราวของคุณ ให้ความอบอุ่น ให้ความไว้วางใจและเข้าใจคุณ หากคุณผู้ชมมีความประสงค์ตามขอบเขตการทำงานของอาจารย์ อาจารย์ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลย และหวังอย่างยิ่งว่า การอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นหมวดทำนายความรักความสัมพันธ์ สิบสอง ราศี ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไพ่ โรแมนติกส์ทาโร่ และไพ่ The Romance Angels มาบอกเล่าเรื่องราว ความรักความสัมพันธ์ให้แก่ สิบสอง ราศีเหมือนเดิมค่ะ ให้เกียรติชาวราศีพิจิกค่ะ ราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมค่ะ ชาวราศีพิจิกคะ เส้นทางรักของคุณจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาดูกันนะ ขอหยิบไพ่แทนชาวราศีพิจิกนะคะ หยิบไพ่มาครบแล้วนะคะ ขออำนาจไพ่ทาโร่โปรดทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก ผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยเถิด ก่อนที่อาจารย์จะเปิดหน้าไพ่อ่านและตีความหมายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้ชาวราศีพิจิกฟัง เรามาดูรายงานผล ห้า ราศีที่มีเรตติ้งสูง ติดอันดับ top ไฟว์ ในเดือนมีนาคมก่อนนะคะ เมื่อปีที่แล้วอาจารย์เคยมารายงานให้ฟัง แล้วก็แซว ห้า ราศีที่มีเรตติ้งสูง ติดอันดับ top ไฟว์ ว่าเป็นเด็กหน้าห้องของอาจารย์ นั่นก็หมายถึงว่า ความรักของ ห้า ราศีที่มาติดอันดับ ดราม่า <laughs> นะคะ ก็เลยจะต้องกลายมาเป็นเด็กหน้าห้องของอาจารย์ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไร รายงานผล ห้า ราศีที่มีเรตติ้งสูงติดอันดับ top ไฟว์ แชมป์อันดับที่หนึ่ง ราศีกุมภ์ค่ะ อันดับที่สอง ราศีเมษ อันดับที่สาม ราศีมีน อันดับที่สี่ คุณนั่นแหละ <laughs> ราศีพิจิก อันดับสี่นะคะ อันดับห้า ราศีกรกฎ โอ้ย ราศีพิจิกไม่รอด มาเป็นเด็กหน้าห้องของอาจารย์ เมื่อปีที่แล้วจำได้ไหม คุณเคยเป็นเด็กหน้าห้องของอาจารย์ไหมคะ ปีนี้ก็ไม่รอด <laughs> แล้วเดือนเมษายนเนี้ยจะรอดไหม เอาล่ะ ลุ้นนะคะ รออาจารย์เปิดหน้าไพ่ก่อนนะ เปิดหน้าไพ่ครบทุกใบแล้ว เส้นทางรักของชาวราศีพิจิก เริ่มจากไพ่สองใบนี้ค่ะ ไพ่ใบนี้ หมายถึงว่า เส้นทางรักของคุณนะ หากว่าก่อนหน้านี้ เคยมีปัญหากัน ช่วงระยะเวลาเมษายนเนี้ย คนใดคนหนึ่งต้องการที่จะให้ความรักเนี่ยกลับมาดีเหมือนเดิมค่ะ แน่นอน ช่วงเมษายน วันหยุดยาว ก็ต้องการที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน หากว่าบนเส้นทางรักของคุณ ความสัมพันธ์ของคนสองคน มีคนใดคนหนึ่งเหมือนกับว่าบกพร่อง ไม่สามารถที่จะตอบสนองอีกคนหนึ่งได้ นั่นก็หมายถึงว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยก็ร่ำร้องแล้วว่าจะเอาเหมือนเดิม เธอเคยดูแล เคยใกล้ชิดสนิทสนม เคยให้อะไร ฉันต้องได้เหมือนเดิม นะคะ ไพ่ใบนี้คือร่ำร้องอยากได้เหมือนเดิม แต่ว่าจะได้ไหม ความหมายเชิงลึกของไพ่ใบนี้คือไม่ได้ <laughs> ชาวราศีพิจิก ฮะ อุ้ย เป็นแบบนั้นด้วย ใช่ค่ะ ไพ่ใบนี้คือ ต้องการสิ่งใดที่เหมือนเดิมเนี่ยไม่มีให้แล้ว ให้เราถือเอาณปัจจุบัน ปัจจุบันทำดีต่อกันอย่างไร ก็ถือเอาตามนั้นค่ะ ทำไมต้องไปคิดแบบนั้นล่ะคะ ที่จะเอาสิ่งที่เคยได้ในอดีต อดีตก็คืออดีต เราจะต้องเดินหน้าต่อไป ในวันนี้หากว่าทำดีต่อกันแล้ว เราต้องทำให้ดีที่สุด นี่แหละก็จะกลายเป็นพื้นฐานของวันพรุ่งนี้ต่อไป อย่าได้ไปอะไรอาวรณ์ ไปพร่ำเพ้อ พิลี้พิไล เอากับสิ่งที่ผ่านมาแล้วเลยนะคะ ให้อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด จากนั้นก็เดินหน้าต่อไปค่ะ และไพ่ใบนี้จะมาอ่านตีความหมายเพิ่ม วิ่ง <laughs> อาจารย์เปรมอารมณ์ดีแซวชาวราศีพิจิก เห็นไหมคะ ไพ่ใบนี้ ผู้ชายผู้หญิงเหมือนเขาเพิ่งออกมาจากโบสถ์ นั่นหมายถึงว่าเขาเสร็จจากพิธีการแต่งงานแล้วใช่ไหม แล้วก็เพื่อนฝูงที่อยู่ข้างนอกโบสถ์ทำซุ้มประตูเฉลิมฉลองให้ นั่นก็หมายถึงว่าช่วงเมษายนนี้ ชาวราศีพิจิก คุณจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าเป็นครอบครัวนะ ต้องเป็นครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา แสดงถึงความมั่นคง หากว่าชาวราศีพิจิกคนใด คุณมีความรักหลายคน คราวนี้แหละ คุณจะต้องเลือกว่าเมษายนนี้ คุณจะอยู่กับใคร ที่บ่งบอกถึงความมั่นคงแบบนี้เลยค่ะ นี่คือบ้านหลังหนึ่งเลย ความรักความอบอุ่นที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา คุณจะต้องเลือกมาคนหนึ่ง ให้ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้ เพราะว่าเรียกร้องเพื่อที่จะให้เป็นครอบครัว โอ้ย ไพ่ใบนี้ยิ่งตอกย้ำใหญ่เลยค่ะ เห็นพ่อหนุ่มก้ามปูคนนี้ไหมคะ โอ้ แสดงพลังมหาศาลเลย บีบเหล็ก เพื่อให้ผู้หญิงข้างหลังหันมาสนใจ นี่แหละ ชาวราศีพิจิกคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ว่า บนความสัมพันธ์คนสองคน มีคนหนึ่งที่เรียกร้องต้องการความรัก มาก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  ต้องการความสนใจมาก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  เพื่อที่จะให้มีความมั่นคงในความรัก ร่ำร้องเรียกร้องถึงความรักที่มั่นคงเลยค่ะ ต่อมาไพ่ใบนี้อีก นี่ยังตอกย้ำอีกค่ะว่า ความรักที่มั่นคงอีกแล้วค่ะ ในตอนนี้ชาวราศีพิจิก ถอยไปไหน หนีไปไหน แยกตัวไปไหนไม่ได้เลยค่ะ คุณและคนรักจะต้องอยู่รวมตัวกัน เพื่อแสดงถึงความรักที่มั่นคงค่ะ The Wheel of Fortune นั่นหมายถึงว่าความรักของคุณเนี่ย อันเกิดมาจากพรหมลิขิต โชคชะตา ฟ้าลิขิต ทำให้คุณจะต้องมีเรื่องราวซีรีส์รักกับคนนี้ค่ะ ความรักของคุณก็เปรียบเหมือนกับกงล้อแห่งโชคชะตา เขาแทนด้วยชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์เป็นวงกลม เขาก็จะหมุนวงกลมแบบนี้ ชิงช้าสวรรค์มีกระเช้า กระเช้าที่อยู่ด้านบน เมื่อวงกลมเคลื่อน กระเช้าที่อยู่ด้านบน อาจจะลงมาอยู่ข้างล่าง เพราะว่าอะไร นี่คือขาลงของชีวิตรักคุณ ก็คือคุณทะเลาะเบาะแว้ง มีปัญหา และเมื่อเวลากงล้อเคลื่อน กระเช้าที่อยู่ด้านล่าง เขาก็ขึ้นมาอยู่ข้างบน นี่คือขาขึ้นของความรัก นั่นหมายถึงว่าเป็นช่วงที่คุณเข้าใจกัน ไม่ค่อยมีอุปสรรคปัญหา สมัครสมานสามัคคีกันดี นี่แหละความรักของคุณนะคะ ผันแปรเปลี่ยนไป เดี๋ยวก็ดีกัน เดี๋ยวก็ทะเลาะกันค่ะ และไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้หมายถึงว่า เวลาที่ทะเลาะกันเนี่ย แล้วแสดงท่าทางปั้นปึ่งใส่กันนะ ไม่สนใจกัน ก็อาจจะทำให้มีความรู้สึกว่าขาดความอบอุ่นนะ มีก็เหมือนไม่มี ดังนั้นนะคะ ชาวราศีพิจิก เช็คสถานะ ความสัมพันธ์โดยด่วนในช่วงเมษายน คนรักของคุณหรือตัวคุณเอง อาจารย์ตีความหมาย ทั้งคู่ ทั้งตัวคุณแล้วก็คนรักนะ เทียบเคียงเอาว่า เอ่อ ใครจะเป็นคนมีพฤติกรรมแบบนี้ก็คือ โหยหา โหยหาความรักความอบอุ่น โหยหาความใส่ใจ โหยหาที่ต้องการให้มาอยู่รวมตัวกัน เป็นครอบครัว เป็นความรักที่เหมือนกับมั่นคงปึกแผ่นนะคะ ไพ่ดีๆแบบนี้กลับเป็นปัญหาได้ The World คือความรัก และการอยู่รวมกันเป็นครอบครัวค่ะ นะ ดังนั้นในตอนนี้ชาวราศีพิจิก ให้ลดราวาศอกลงมาค่ะ อย่าได้ แอนตี้ ต่อต้าน คัดค้าน สร้างให้เกิดปัญหาขึ้นนะ เพราะว่าในตอนนี้ดูเหมือนกับว่าสถานการณ์เนี่ย คือร่ำร้องเรียกร้องที่จะให้มาอยู่รวมตัวกันแบบนี้ แต่ดูเหมือนกับว่า เหมือนกับชาวราศีพิจิกเนี่ยคุณเจอสถานการณ์ที่ว่าไม่พร้อมอย่างไรไม่รู้ที่จะให้มารวมตัวกันดีๆแบบนี้ค่ะ นั่นหมายถึงว่าชาวราศีพิจิกคุณอาจจะมีปัญหาบางอย่าง ที่ยังไม่พร้อมจะ support ให้กับคนรักเนี่ยได้อิ่มเอมใจนะ ได้ปลื้มใจมีความสุขกับการที่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา เป็นความรักที่อบอุ่นและมั่นคงเนี่ยนะคะ และไพ่ใบนี้ เบื่อหน่ายนะคะ เบื่อหน่ายร่ำร้องเท่าไหร่ไม่ได้ดังที่ต้องการนะคะ บนความสัมพันธ์คนสองคน มีคนหนึ่งร่ำร้อง อยากจะได้ความรักมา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 ก อยากจะได้ความอบอุ่น การอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา และเหมือนกับยืนยันตอกย้ำอะว่าเธอรักฉันไหม รักฉันไหม รักฉันไหม บอกมาสิ รักฉันไหม อย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับต้องการมากๆ แต่อีกคนนึงเนี่ยเหมือนมีอะไรนะ ไม่สามารถที่จะตอบสนอง ยืนยันความรักเนี่ยได้เต็มร้อยอะค่ะ ชาวราศีพิจิก คุณก็เลยมีปัญหาว่า การที่จะรวมตัวกัน ให้เป็นครอบครัวหรรษา ครอบครัวอบอุ่น หรือแม้แต่ชาวราศีพิจิกที่เป็นคู่รักเนี่ย ในช่วงเทศกาลสงกรานต์แทนที่จะได้เจอกัน รวมตัวกัน อยู่ร่วมกัน กลับทำได้ยากค่ะ ก็เลยเกิดอาการเซ็งเบื่อหน่ายเลยนะคะ ไพ่สรุปสามใบ พอไพ่ใบนี้มา หากว่าชาวราศีพิจิกคุณเจอสถานการณ์ที่ว่า ระหว่างคนสองคนมีคนใดคนหนึ่ง เหมือนกับตอนนี้งอแงเหมือนเด็กอะ ร่ำร้องเรียกร้อง ต้องการความสนใจ ต้องการให้มอบความรักมากมากมากเนี่ย คุณอย่าได้หงุดหงิดเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะทะเลาะกันค่ะ กลายเป็นสงกรานต์เนี้ยแทนที่จะราบรื่นนะ กลายเป็นสงครามเลยนะคะ จากสงกรานต์กลายเป็นสงคราม เพราะไพ่ใบนี้ให้นิ่งเงียบค่ะ ไม่ว่าเราจะเจอคู่ของเราวีนและเหวี่ยงแค่ไหนก็ตาม ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราจะคืนกลับนะ เขาแรงมาเราแรงกลับไม่ใช่ค่ะ นิ่งเงียบนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาบานปลาย จงกลมกลืนไว้นะ ที่จริงไพ่ใบนี้คือไพ่เนื้อคู่นะคะ แต่อาจารย์พูดเพียงแค่ว่าเนื้อคู่เนี่ยคุณไม่ได้ประโยชน์ อาจารย์ต้องอ่านและตีความหมายให้ลึกลงไปอีก ไพ่ใบนี้หมายถึงสองรวมร่างกายเป็นหนึ่ง ไพ่ใบนี้คือการยืดหยุ่นนะ ไม่ให้ทะเลาะเบาะแว้ง ให้ทำตัวกลมกลืนกัน และอยู่รวมกันอย่างดีเลยค่ะ เมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมา ไพ่ใบนี้นะ ไพ่เนื้อคู่ ไพ่ที่แสดงถึงการกลมกลืนกัน การยืดหยุ่นไม่ทะเลาะเบาะแว้ง พยายามเข้าขากันให้ได้ พยายามประสานกลมกลืนกันให้ได้ คล้องจองกับไพ่ใบแรกที่บอกว่าให้นิ่งเงียบ ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว รักษาสถานการณ์เอาไว้ค่ะ และไพ่ใบนี้ ขอให้มองความรักไปในด้านบวกค่ะ อาจจะมีบ้างที่คนใดคนหนึ่งงอแง งี่เง่า แต่อย่าได้คิดไปทางด้าน เนกาทีฟ หรือด้านลบค่ะ ให้นิ่งเงียบ แล้วก็พยายามปรับตัวประสานกลมกลืนกันไป อยู่กันดีๆค่ะ เก็บความรู้สึกเครียดนะคะ หงุดหงิดรำคาญใจ เอาไว้ข้างในค่ะ แต่เวลาที่แสดงออกมากับคู่ของเรา ยิ้มค่ะ ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะพูดอะไรให้มันดีขึ้นมาได้ เงียบไว้ก็พอค่ะ ชาวราศีพิจิก รักษาสถานการณ์นะคะ อาจจะทำให้คุณเนี่ยหลุดจาก ท็อป ไฟว์ ได้ ไม่ต้องมาเป็นเด็กหน้าห้องของอาจารย์ อาจารย์รักทุกราศี ประคับประคองเหมือนอย่างที่อำนาจไพ่ได้ชี้แนะนะคะ คุณก็จะได้หลุดออกจากการเป็นดราม่า เพราะอย่างไรเสีย คุณไม่ล้างลาเลิกลากัน อย่างไรคุณก็รักกันอยู่แบบนี้ แล้วจะทะเลาะกันไปเพื่ออะไรนะคะ ให้ลดลาวาศอกกันลงมานะ เดี๋ยวมาขอพรเทพคิวปิดนะคะอาจารย์เพิ่งเปลี่ยนไพ่สำรับใหม่ค่ะ ลื่นมือมากเลย แล้วก็ไพ่ใบใหญ่มืออาจารย์ก็เล็ก <laughs> นะคะ อาจจะดูขัดๆหน่อย เอาละค่ะ ชาวราศีพิจิก เทพคิวปิดจะแนะนำให้กับคุณในช่วงเดือนเมษายนว่า คุณได้ไพ่ใบนี้นะคะ Make the effort ค่ะนั่นหมายถึงว่าความรักของคุณจะต้องใช้ความพยายามนะคะ ความพยายามนี้เป็นแบบ step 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 ไปค่ะ พยายาม พยายาม และพยายามคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ความพยายามนั้นอยู่บนความอดทนค่ะ ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว และให้มองความรักเป็นไปในด้าน positive thinking เป็นไปในด้านบวกนะคะอันว่าความรักของมนุษย์นั้นหนา ก็คือกิเลสนี่เองค่ะ แต่เราจะบริหารกิเลสของเรานะ เราจะอยู่บนกิเลสของเราไปได้ด้วยดีนั้น ก็ต้องมีความอดทน แล้วก็เอื้ออาทรต่อกัน อย่าได้โกรธเกลียดกันนะคะ อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง อันเนื่องมาจากว่ากงล้อแห่งโชคชะตาเพราะว่าโชคชะตาฟ้าลิขิตทำให้คุณสองคนนะ ได้มาเจอกันในวันนี้ ให้คิดถึงความดีที่เราเคยดีต่อกันนะคะ และให้มีความพยายาม พยายาม พยายาม เหมือนอย่างที่เทพคิวปิดบอก แล้วความรักของคุณก็จะราบรื่นด้วยดีค่ะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้ชาวราศีพิจิกนะมีความอดทนและพยายามนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะในช่วงสงกรานต์นี้ แล้วพบกันเดือนหน้าค่ะ